สวัสดีครับเด็กๆครับ กลับมาสู่ในเรื่องของรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับใน บทที่ 2 หรือ chapter 2 เราจะเรียนเกี่ยวกับ data communication เรื่องของการสื่อสารข้อมูลนะครับบทที่ 1 เราเรียนเรื่องของData ไปแล้ว เรียนเรื่องของ information ไปแล้ว เรียนเรื่องของ knowledge ไปแล้ว เราจะมาต่อยอดในส่วนของว่าลักษณะของข้อมูลมันมีการสื่อสารกันยังไงบ้างนะครับในบทที่2นะครับ คำศัพท์คำแรกเลยที่อยากจะพานักเรียนไปรู้จักกันก็คือคำว่า communication นะครับ Communication is sending and receiving information between two or more people นะครับสำหรับคำศัพท์ตรงนี้นะครับหลักๆเลยที่มาสเตอร์อยากโฟกัสให้นักเรียนดู 2 บรรทัดแรกก็คือคำว่า communication แปลว่าการสื่อสารนะครับการสื่อสารก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมมา 2 ส่วนก็คือคำว่า sending กับ receiving นะครับ sending คือผู้ส่ง receiving ก็คือผู้รับนะครับระหว่างนี้นะครับเขาก็จะทำการแลกเปลี่ยนนะครับรับส่งข้อมูลข่าวสารกันนะครับของทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะมีรูปแบบในการรับส่งแลกเปลี่ยนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะครับ เช่นในชีวิตประจำวันเราต้องเจอกันอยู่แล้ว ก็คือการสนทนาการพูดคุยนะครับ เด็กๆเดินมาหามาสเตอร์แล้วก็มาสอบถามในเนื้อหาบทเรียนต่างๆ กันนะครับกับมาสเตอร์ว่า มาสเตอร์ครับในหัวข้อนี้ผมไม่เข้าใจเลยมาสเตอร์ก็ให้คำอธิบายในเรื่องนั้นไป นี่คือชนิดหนึ่งของรูปแบบการสื่อสาร นะครับ การสื่อสาร องค์ประกอบของการสื่อสารเลย element of communication นะครับแบ่งออกเป็น 5 ส่วนนะครับ 1 เมื่อกี้ที่บอกไปแล้ว sender sender คือผู้ส่งหรือผู้ส่งข่าวสารนะครับไปยังจุดหมายปลายทางที่เราต้องการส่งออกไปนะครับส่วนที่ 2 receiver receiver คือผู้รับนะครับองค์ประกอบของการสื่อสารต้องมีผู้รับ ผู้รับคือคนที่คอยรับข่าวสารด้วยการฟังนะครับหรือด้วยกระบวนการต่างๆนะครับด้วยการอ่านนั่นคือเป็นการรับข่าวสารชนิดหนึ่งนะครับด้วยการใช้สายตาทั้งสองข้างในการดูนะครับตอนนี้เด็กๆ เชื่อว่ากำลังสนใจกับสไลด์นี้อยู่แล้วนะครับนี่คือการรับข่าวสารชนิดหนึ่งตอนนี้นักเรียนก็จะกลายเป็น receiver คือผู้รับ คนที่เป็นผู้ส่งก็คือ sender คือ master นั่นเองกำลังอธิบายเกี่ยวกับเนื้อหาใน chapter ที่ 2 อยู่นะครับแล้วสิ่งที่ master กำลังส่งออกไปให้นักเรียนก็คือตัว data นะครับ Data ก็คือข้อมูลต่างๆ ที่นักเรียนได้ใช้ตาดูใช้หูฟังนะครับ แล้วทำการประมวลผลนะครับในสมองของนักเรียน หลังจากที่นักเรียนประมวลผลเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเกิดการกระบวนการจดจำกระบวนการสังเคราะห์ที่เราเรียกว่า information นะครับ อยู่ติดตัวกับนักเรียน พอนักเรียนได้ทำข้อสอบ พอนักเรียนได้ทำแบบทดสอบต่างๆ นักเรียนก็เป็นการดึงความรู้ตรงนั้นมาใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ นักเรียนจะได้เจอกับคำศัพท์อีกหนึ่งคำคือคำว่า knowledge ก็คือความรู้ เอาความรู้ที่อยู่ติดตัวของเราออกมาใช้งานในแบบทดสอบ ในการตอบคำถาม ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ และส่วนที่ 4 เลยก็คือตัว medium medium ก็คือสื่อที่จะใช้ในการเป็นตัวกลางในการนำข้อมูลจากที่ 1 ไปยังที่1นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือ protocol protocol คือรูปแบบของการสื่อสาร เช่นผู้ส่งกับผู้รับมีข้อตกลงอะไรกันนะครับว่าผมต้องการส่งข้อมูลไปหาคุณด้วยกระบวนการนี้ด้วยการส่งจดหมายนะ ด้วยการโทรศัพท์นะ ด้วยการใช้วิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ Element of Communication ที่ได้เอามาอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ในส่วนของผู้ส่งข้อมูล ผู้ส่งข้อมูลจะทำหน้าที่ในการส่งข้อความไปยังผู้รับนะครับผ่านเช่นผ่านเครื่องโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ผ่านการโทร ผ่านการติดต่อหากันนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางสมัยก่อนเลย เขาจะใช้วิธีการส่งข้อมูลข่าวสารผ่านการเขียนจดหมายนะครับ เขียนข้อความต่างๆ ไปในกระดาษ แล้วก็ส่งไปยังจุดหมายปลายทางนะครับ คนเขียนก็จะกลายเป็นผู้ส่งนั่นเองนะครับ มีผู้ส่งแล้วก็ต้องมีส่วนที่ 2 คือผู้รับผู้ที่ทำหน้าที่ในการตอบรับข้อความเสียงในตัวอย่างตัวนี้เขาได้ยกตัวอย่างว่า ผู้ที่ทำหน้าที่ในการรับข้อความเสียงรวมถึงตัวเครื่องทางโทรศัพท์ในการรับข้อมูลนะครับ และในส่วนที่ 3 เลยก็คือข้อมูลที่ถูกส่งออกไปนะครับ ในการสนทนาทั้งสองฝ่ายแบบเสียง แล้วส่วนที่ 3 เลยสื่อนำข้อมูลคือสายโทรศัพท์นั่นเอง ชุมสายโทรศัพท์ ผู้ให้บริการโอเปอเรเตอร์ต่างๆ แล้วส่วนที่ 4 เลยนะครับก็คืออาจจะเป็นส่วนที่นักเรียนมองไม่เห็น เราเรียกว่าโปรโตคอลหรือวิธีการที่ใช้ในการแปลงข้อมูลจากสัญญาณเสียง ให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้า พอมันถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ มันก็จะแปลงจากสัญญาณไฟฟ้าให้กลับกลายเป็นสัญญาณเสียง ให้เราได้ยิน ให้เราได้เข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของ Data หรือนะครับ ในนั้นๆที่ผู้ส่งต้องการส่งมาหาเรา รูปแบบนะครับเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารในปัจจุบันประกอบไปด้วยอันนี้นะครับ ตัวแรกเลยที่จะพานักเรียนไปรู้จักกันก็คือ เทคโนโลยีที่เรียกว่าอีเมลนะครับ Electronic Mail นะครับเมลแปลว่าจดหมายนะครับอิเล็กทรอนิกส์คือเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งที่ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี device ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ต Computer ในการส่งข้อมูลเข้าหากัน สมัยก่อนเราจะใช้วิธีการเขียนจดหมายในกระดาษ ซึ่งการเขียนจดหมายในกระดาษมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่านะครับพื้นที่การเขียนแล้วก็ระยะเวลากว่านักเรียนจะ เอาไปส่งที่นะครับบริษัทไปรษณีย์หรือที่รับส่งจดหมายต่างๆ กว่าจะถึงปลายทางก็อาจจะต้องใช้เวลา แต่การใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่าอีเมล ส่งปุ๊บสามารถพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ได้ กด send นะครับจดหมายถึงปลายทางทันที เราเพียงแค่มีหน้าที่รอว่า ผู้รับข่าวสารหรือ receiver จะเปิดอ่านเมื่อไหร่ และจะตอบกลับเรามาเมื่อไหร่ นะครับ อันนี้คือข้อดีของคำว่าอีเมลนะครับ ส่งไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้องตรงเวลาและรวดเร็ว ข้อความไม่สูญหายนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของการเขียนจดหมายหรือเมลที่เป็นกระดาษในสมัยก่อน อาจจะเกิดปัญหาเช่น ในระหว่างการเดินทาง ในระหว่างการขนส่งนะครับ ตัวจดหมายนั้นอาจจะได้รับความเสียหาย ข้อความในจดหมายอาจจะมีการ สูญหายของข้อความในบางส่วนที่เป็นส่วนสำคัญออกไป เวลาผู้รับรับข่าวสารก็อาจจะได้รับข่าวสารที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนก็เป็นได้นะครับ อันนี้คือเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าอีเมลที่จะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกของเราทำให้ชีวิตประจำวันของเราง่ายขึ้นนะครับเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้งาน
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
สำหรับเทคโนโลยี Communication Technology ตัวที่2นะครับก็คือ แฟกซ์นะครับหรือเครื่องส่งแฟกซ์นักเรียนอาจจะเคยเห็นเครื่องที่ลักษณะหน้าตาประเภทนี้ที่สำนักงานหรือออฟฟิศคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับหรือบางคนที่บ้านผมมีอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับเอ๊ะมันทำหน้าที่อะไรนะครับหน้าที่หลักๆของเขาเลยคือการส่งข้อมูลข่าวสารจากที่ 1 ไปยังที่1นะครับคล้ายๆกับการส่งอีเมลนะครับคล้ายๆกับการส่งอีเมลเช่นนะครับ เด็กชาย A มีเอกสารอยู่ฉบับหนึ่งต้องการส่งไปให้เด็กชาย B ซึ่งอยู่ต่างถิ่นนะครับเช่นเด็กชาย B อยู่จังหวัดเชียงใหม่ส่งไปเชียงใหม่ซึ่งถ้าเราจะส่งด้วยการเขียนจดหมายหรือการพิมพ์จดหมายต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางอย่างน้อยประมาณ 1-2 วันแต่ถ้าส่งในลักษณะของการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าแฟกซ์เนี่ยนะครับหรือตัว facsimile ตัวเนี้ยจะค่อนข้างรวดเร็วกว่านะครับก็คือใส่ตัวเอกสารลงไปที่ตัวเครื่อง นะครับใส่ตัวเอกสารลงไปไม่ว่าเอกสารฉบับนั้นจะเป็นข้อความเป็นรูปภาพก็สามารถใส่ลงไปแล้วก็กดเบอร์ของผู้รับปลายทาง นะครับกดเบอร์ของผู้รับปลายทาง นะครับสัญญาณนะครับเครื่องส่งแฟกซ์จากผู้ส่งก็จะทำการอ่านหรือทำการสแกนข้อมูลแล้วก็จะทำการแปลงข้อมูลต่างๆนะครับจาก รูปภาพนะครับจากข้อความที่เป็นรูปภาพ ข้อความตัวอักษรต่างๆนะครับ เข้ารหัสสัญญาณไป แล้วก็ส่งตามสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณที่ในที่เราเรียกว่า wireless media นะครับ wireless media ตัวนี้ส่งมาที่เครื่องของผู้รับ พอส่งมาที่เครื่องผู้รับก็จะมีเสียงสัญญาณโทรศัพท์เข้ากลิ้งกลิ้งขึ้นมานะครับ ผู้รับก็ผู้ส่งก็จะบอกว่าขอสัญญาณแฟกซ์หน่อยครับ เราก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้น แล้วก็กดรับสัญญาณ พอกดรับสัญญาณเครื่องก็จะทำการรับสัญญาณมา พอรับสัญญาณมาปุ๊บเครื่องจะทำการประมวลผล แล้วก็ปริ้นเอาออกมา ซึ่งนะครับหน้าตาเอกสารที่จากเครื่องส่งกับเครื่องรับจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย นะครับจะหน้าตาเหมือนกันทุกตัวอักษรขนาดเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับและคล้ายๆกับการส่งจดหมายเลย แต่ข้อดีดีกว่าการส่งจดหมายสมัยก่อน หรือการส่งเมลแบบธรรมดาคือรวดเร็วกว่า นะครับรวดเร็วสะดวกกว่านะครับแต่ปัจจุบันเครื่องตัวนี้หรือเทคโนโลยีตัวนี้ก็ได้ถูกลดทอนไปนะครับลดทอนความสำคัญในการใช้งานไป เนื่องจากว่าเทคโนโลยีตัวแรกที่มาสเตอร์นำเสนอก็คืออีเมลเข้ามาแทนที่นะครับแล้วก็มีการใช้งานได้ค่อนข้างแพร่หลายกว่า แต่เครื่องนี้ก็ยัง ได้รับความนิยมในการใช้งานอยู่ นะครับในจำนวนที่ค่อนข้างจำกัด เทคโนโลยีตัวที่3นะครับคือการใช้ video conference ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับในแอปพลิเคชันต่างๆ video conference เช่น คือการประชุมทางไกลนะครับ การประชุมทางไกลก็คือว่า เด็กๆจะทราบว่าอย่างเช่นสถานการณ์ตอนนี้มีการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับออฟฟิศแห่งหนึ่งนะครับเขาจะทำการประชุมกันนะครับก็ไม่อยากให้เกิดการแออัดของผู้คนอยู่ในที่เดียวกันหลายๆคนนะครับอาจเกิดการติดเชื้อได้ ก็อาจจะตั้งกล้องไว้ในอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ททีวีนะครับอันนี้เป็นกล้องเว็บแคมนะครับซึ่งใช้ในการรับ สัญญาณเสียง สัญญาณภาพต่างๆ แล้วก็ทำการพูดคุยสื่อสารกัน ลักษณะการทำงานคล้ายๆ กับการใช้ตัว แอปพลิเคชันบางอย่างในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นนะครับวิดีโอคอลผ่านโปรแกรมแอปพลิเคชัน Line หรือผ่านโปรแกรมอื่นๆนะครับในการสื่อสาร อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วได้ทั้งสัญญาณภาพและก็สัญญาณเสียง เทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ใช้ในการสื่อสารเด็กๆ น่าจะเคยเห็นนะครับในรถยนต์ของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ใช้ในการนำทางนะครับที่เราเรียกว่า GPS นะครับ GPS ก็จะมีเป็นการนำข้อมูลจากสัญญาณดาวเทียมนะครับ เอามาที่ตัว GPS receiver ก็คือ ตัวเครื่องรับนะครับ แล้วก็ทำการค้นหาพิกัดจากจุดหมายต้นทางไปยังปลายทาง เครื่องเหล่านี้มันจะทำการค้นหาเส้นทางที่ดีที่สุดใกล้ที่สุดประหยัดเวลาที่สุดนำเราไปยังจุดหมายปลายทางนะครับได้ตามต้องการนะครับ GPS นะครับชื่อเต็มๆของเขาเลยก็คือ Global Positioning System นะครับนักเรียนอาจจะเคยเห็นคำศัพท์เกี่ยวกับ บางคนอาจจะเปิดหนังสืออ่านเกี่ยวกับเทคโนโลยี การสื่อสารมาบ้างแล้วนะครับ แต่มาสเตอร์ขอเน้นย้ำว่าคำว่า GPS หรือตัวสัญญาณตัวนี้เราจะเจอกันบ่อยๆมากเลย แต่อย่าไปสับสนนะ นักเรียนจะไปเจออีกคำศัพท์หนึ่งที่เกี่ยวกับข้องกับสัญญาณมือถือก็คือ GPRS ตัวนั้นจะเป็นลักษณะของการเข้ารหัสสัญญาณในโทรศัพท์ ซึ่งมันแตกต่างกัน ตัวนั้น GPRS ย่อมาจาก General Radio Packet Service นะครับ แตกต่างจากการทำงานของตัว GPS ก็คือ Global Positioning System อันนี้ใช้สัญญาณดาวเทียมที่มันลอยอยู่บนฟ้านะครับ ยิงสัญญาณลงมานะครับ แล้วก็ตัว GPS ก็คือตัว GPS receiver ตัวนี้เครื่องรับก็จะทำการประมวลผล แล้วก็โชว์พิกัดเส้นทางทำให้เราไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้องถูกที่และตรงเวลา ตัวสุดท้ายเลยนะครับสำหรับ Communication Technology ที่วันนี้มาสเตอร์นำเสนอก็คือตัวของ รูปแบบการโอนเงินอัตโนมัติ ในปัจจุบันนี้มีหลายธนาคารเลยนำเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้เราเรียกว่า Electronic Fund Transfer นะครับ Electronic Fund Transfer คืออะไร คือการโอนเงินผ่าน นะครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยี device ต่างๆนะครับในปัจจุบันเลยเนี่ยอย่างเช่นการที่จะเดินทางไปธนาคารนะครับหรือเดินทางไปสถาบันการเงิน หรือไปตู้ ATM เพื่อจะโอนเงินเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาเรื่องความไม่สะดวกสบายบ้างนะครับ เทคโนโลยีนี้จึงเกิดขึ้นนะครับเพื่อย่นระยะเวลาในการที่เราจะเดินทางไปยัง ตู้กดเงินอัตโนมัติ หรือตู้ ATM ที่มาสเตอร์กล่าวไปนะครับโดยใช้ นะครับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเป็นการจำลองตู้ ATM นะครับให้นักเรียนลงชื่อเข้าไปในระบบของธนาคารนั้นๆ และสามารถโอนเงินไปยังจุดหมายปลายทางได้นะครับซึ่งหัวข้อนี้ก็เกี่ยวข้องกับในบทถัดไปด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ e-commerce เบื้องต้นเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยคำศัพท์คำว่า e-commerce หรือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันยังไงการซื้อขายออนไลน์หลายๆคนคงเคยเห็นเนาะคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยเปิดสมาร์ทโฟนต่างๆเปิด iPad ต่างๆแล้ว เลือกดูสินค้านะครับในเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วก็ทำการสั่งซื้อ หลายๆคนคงสงสัยว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยชำระเงินอย่างไรคุณพ่อแม่ของจ่ายเงินอย่างไรนะครับซึ่งบางเว็บไซต์นะครับ หรือ บางแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถจ่ายเงินในลักษณะของแบบออนไลน์ได้ นะครับแบบออนไลน์ได้ก็คือสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยโอนเงินไปยังผู้รับปลายทางได้ทันทีเลยหรือผู้ขายนั่นเองนะครับผู้ขายก็เช็คข้อความจากทางระบบว่ามีการโอนเงินมาแล้วก็จะส่งสินค้าไปให้นะครับอันนี้จะช่วยประหยัดแล้วก็ลดระยะเวลาขั้นตอนกระบวนการต่างๆได้ นะครับ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าสามารถชำระได้ต่างๆเลยไม่ใช่ว่าจะเป็นค่าบัตรเครดิตของธนาคารต่างๆนะครับจ่ายเงินออนไลน์นะครับหรือบางคนบอกว่า สามารถซื้อตั๋วหนังออนไลน์ได้ ในยุคปัจจุบันนี้สามารถซื้อตั๋วหนังออนไลน์ได้นักเรียนไม่ต้องเดินทางไปที่โรงภาพยนตร์ก่อนที่ภาพยนตร์จะฉายและสามารถนั่งอยู่ที่บ้านเลือกได้เลยว่านักเรียนจะอยากดูภาพยนตร์เรื่องไหนที่กำลังจะเข้าฉายแล้วก็สามารถเลือกพร้อมกับชำระเงินออนไลน์ได้พอเราไปถึงโรงภาพยนตร์เราสามารถโชว์นะครับ electronic ticket หรือตั๋วนะครับตั๋วที่เข้าชมภาพยนตร์แบบออนไลน์ให้กับพนักงานและสามารถเข้าดูได้เลยเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสามารถซื้อนะครับแอปพลิเคชันต่างๆหรือเกมหรือฟังเพลงต่างๆดูข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ นะครับตามความต้องการในการเรียนรู้ของเราผ่านเทคโนโลยีที่เรียกว่า Electronic Fund Transfer นะครับสำหรับวันนี้ในหัวข้อนะครับ Data Communication and Communication Technology วันนี้ก็ขอจบการ อธิบายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ